ท้าวแชร์ต้องระวังสิ่งนี้หลายๆคนเป็นทั้งท้าวแชร์เป็นทั้งลูกแชร์ทั้งปีเนี่ยค่ะปรากฏว่าเงินที่หมุนเข้าหมุนออกในบัญชีของเราเนี่ยมันเกินเกณฑ์และถูกเข้าไปสู่ในระบบของทางกรมสรรพากรแล้วแต่คนที่เป็นท้าวแชร์คนที่เป็นลูกแชร์ก็ยังไม่ได้อยู่ในระบบภาษีของทางกรมสรรพากรเลยและนี่อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับการเป็นท้าวแชร์เป็นลูกแชร์ของคุณจากการรับรายได้ที่ผ่านมานะคะวันนี้คุณต้องกลับไปตรวจสอบแล้วค่ะว่าเงินในบัญชีธนาคารของคุณที่ผ่านมาไม่ว่าจะตั้งแต่ตอนปี 62 นะคะเป็นระยะเวลา 8 วันคือตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 62 ถึงตอนสิ้นปีมันเกินเกณฑ์นำส่งกรมสรรพากรไหมและคุณก็ต้องไปดูว่าในปี 63 ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาในการรับเงินเข้าบัญชีของคุณเนี่ยค่ะมันถูกนำส่งกรมสรรพากรแล้วยังข้อมูลของปี 64 ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาปี 64 มันถูกส่งกรมสรรพากรแล้วเช่นกันไหมคุณต้องกลับไปย้อนดูนะคะสมมติวันนี้คุณมีเงินเข้าธนาคารสีเขียวนะคะทั้งปีละมันถึง 3,000 ครั้งโดยที่ไม่ได้สนใจยอดเงินสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายว่าจะเหลือเท่าไหร่หรือรวมแล้วมันจะเหลือเงินเท่าไหร่ถ้าเข้ามาถึง 3,000 ครั้งแบบนี้ธนาคารสีเขียวนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรแล้วค่ะและถ้าไม่ถึง 3,000 ครั้งคุณก็มาดูว่าอ่ะและในธนาคารสีเขียวเนี่ยมันถึง 300 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไปไหมสมมุติทั้งปีที่เข้าบัญชีธนาคารของคุณนะคะเฉพาะฝั่งขารับนะมันถึงสัก 650 ครั้งยอดเงินรวมทั้งหมด 15 ล้านบาทถึงบรรทัดสุดท้ายของคุณจะเหลือเงินอยู่แค่ 5,000 บาทสรรพากรไม่ได้สนใจนะแต่ถ้ายอดรวมมันถึงเกณฑ์เกิน 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไปธนาคารสีเขียวนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรเรียบร้อยแล้วและข้อมูลนี้จะเก็บไว้ถึง 10 ปีค่ะและนี่คือเหตุผลว่าทำไมท้าวแชร์วันนี้คุณต้องระมัดระวังเพราะข้อมูลตรงนี้มันอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้คุณในอนาคตได้ถ้าอยากรับสาระความรู้ดีๆสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปความรู้จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปีคุณสามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ